สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะมาพูดถึง John doe หรือ Jane Doe กันนะครับ ในสหรัฐอเมริกานี้ เป็นชื่อที่ใช้เรียกคู่ความหรือศพที่ไม่ทราบชื่อ หรือจำต้องปกปิดชื่อเพื่อเหตุผลตามกฎหมายครับ โดย John doe จะใช้สำหรับเพศชาย และ Jane Doe จะใช้สำหรับเพศหญิงโดยในช่วงต่อมาเนี่ย มีการตั้งค่าศัพท์ Baby Doe สำหรับชื่อเด็กที่ไม่ทราบชื่อนั่นเอง ที่มาของชื่อจอห์นและเจน เป็นชื่อพื้นฐานที่พบกันมากของชาวอเมริกันนั่นเองครับ เปรียบเทียบกับเมืองไทย ชื่อสมชายหรือสมหญิงนั่นเอง นอกจากนี้ ในคอมพิวเตอร์ บางซอฟต์แวร์ จะเห็นการใช้ชื่อ John doe สำหรับตัวอย่างของช่องกรอกชื่อและนามสกุลนั่นเองครับ และนี่คือหน้าตาของ John doe ใน Roblox นะครับ เขาดูไม่มีการแต่งตัวอะไรเท่าไรเลย ลองคลิกดูธรรมดา เขาก็ดูไม่มีอะไร แต่ว่าคนติดตามเขาถึง แปดหมื่นแปดพัน เลย เขาจะมาแฮ็กอะไรเรานะพี่ลิงกลัวมากเลยทุกคน พี่ลิงได้ไปดูที่เว็บไซต์ของทาง Roblox เขาแจ้งไว้นะครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่ลือกันว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสิบเจ็ด นี้ เป็นเรื่องเฟกหรือว่าโกหกนั่นเองครับ และเขายังเขียนต่อว่า อย่าลืมว่าไม่มีใครสามารถเจาะเข้าบัญชีของคุณได้ โดยเฉพาะรหัสผ่าน และไม่สามารถแฮ็กเข้ามาได้ครับ แต่ว่าถ้าคุณไปกรอกข้อมูลของคุณเองบนเว็บไซต์ที่เขียนว่า Free Robux หรือว่า Builder Club ที่ไม่ใช่เว็บไซต์ของ Roblox โดยตรงนะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์โดนแฮ็กได้นั่นเอง และทางทีมงานนะครับ จะขอขอบคุณมากเลย ถ้าพวกคุณนั้นไม่ไปพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการโดนแฮ็กของทาง Roblox นะครับ มิฉะนั้นจะเกิดความเสี่ยงสูง เช่น เกิดสงครามหรือการทำร้ายร่างกายในช่วงเวลานี้ด้วยครับ เพื่อเป็นการป้องกันและการแก้ไขนะครับ กรุณาโพสต์เว็บนี้ให้กับทาง Roblox ด้วยครับ งั้นพี่ลิงแนะนำว่าเราไปเล่น Roblox กันต่อดีกว่า เย้พี่ลิงก็จะได้ไปกระโดดเล่นอีกแล้ว โอเคกันเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับพี่ลิงด้วย แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ น้องๆอย่าเครียดกันนะ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก จุ๊บจุ๊บ